สวัสดีเพื่อนๆชาวแบกกล้องตลอนเที่ยวทุกคนวันนี้ ไอแบกจะพามารับชมธรรมชาติที่สวยงามธรรมชาติที่สร้างสรรค์มาอย่างลงตัว ตรงนี้ เราก็มาอยู่ที่ เขาขุดหิน ขุดดินไปถมที่ ก็มาเจอสิ่งหนึ่งที่สวยงามธรรมชาติได้สร้างสรรค์ไว้ ขุดพบโดยบังเอิญ สถานที่นี้ก็ไม่อยู่ไกลจากตัวเมืองเลยเท่าไหร่ ห่างจากตัวเมืองเลยก็ประมาณ10 กิโล จะมีเส้นทางนี้มาจากบ้านฟากนา ตรงไปข้างนี้มันจะไปบ้านไร่ม่วง อยู่ตรงกลางระหว่างเส้นทาง เลยนุกูลก็ประมาณ 3-4 กิโล โรงพยาบาลจิตเวชเลยนุกูลอยู่ใกล้ๆนี้ ตอนนี้ก็ลมเย็นลมแรงมาก เราจะมารับชมกัน อันนี้คือ หิน ที่มีลักษณะคล้ายไม้ แต่ยังไม่แน่ชัดว่าไม้กลายเป็นหินหรือเปล่า ต้องรอผลพิสูจน์จากธรณีวิทยา ถ้าเป็น ไม้กลายเป็นหินมันจะ อันใหญ่มาก ที่ตรงนี้ก็จะเป็น แหล่งท่องเที่ยว แน่นอน แต่ตอนนี้เรายังไม่ทราบแน่ชัดว่า เป็นหินกลายเป็นไม้กลายเป็นหินหรือเปล่า เราจะพามาชมความงามความยิ่งใหญ่อลังการกัน ไปรับชมกันได้เลยครับผม นี่คือทางเข้ามา ถนนบ้านฟากนา ไร่ม่วง นี่คือทางเข้ามาถนนบ้านฟากนาไร่ม่วง รถมุ่งหน้าไปทางบ้านฟากนา บ้านฟากนาไปทางนี้ บ้านไร่ม่วงมาทางขวามือนี้ อยู่ติดถนนเลย นี่ถนนอยู่ตรงนี้ เข้ามาหน่อยนึงเป็นลานจอดรถได้สบาย หินก็จะอยู่ตรงนี้เลย หินจะอยู่ตรงนี้ ติดถนน ก็มาสะดวกสบาย คล้ายไม้ รูปทรงคล้ายไม้เลย ตัด สวยงาม เข้ามาเยี่ยมชมมาดูกันได้ ก่อนที่จะเป็นที่รู้จักโด่งดัง ยังไม่ได้มาขอหวยให้ทุกเลย จะแม่นไหม วันหน้าจะได้มาขอหวยดูนะถ้าแม่นนี่ คนคงหลั่งไหลมากันเต็มเลย นี่นะสวยงาม หินจะ ตั้งอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นโล่งๆจอดรถได้สบายๆหลายคัน ก็เป็นถนน เส้นนี้มาจากบ้านฟากนา รถวิ่งมาจากบ้านฟากนาจะไปบ้านไร่ม่วง อยู่ติดถนนใหญ่เลย ไปบ้านไร่ม่วงทางนี้ รถวิ่งไปบ้านไร่ม่วง อยู่ติดถนนเลย ลานกว้าง โล่งๆก็ขุดดินออก นี่นะบ้านไร่ม่วงก็ออกไปทางนี้ เป็นลานกว้างๆโล่งๆจอดรถได้ เขาขุดดินออกไป มาดูความงดงามของ ธรรมชาติสร้างสรรค์ อันนี้หินเป็นรูปทรงคล้ายไม้ เขาขุดดิน ถึงมาได้เจอ เรามาดูกันว่างามแค่ไหน นี่ด้านข้าง
พบหินลักษณะคล้ายท่อนไม้ขนาดใหญ่ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1.5 เมตร อยู่บนพื้นที่ขุดดินขายบ้านไร่ม่วง ตำบล น้ำหมาน อำเภอเมืองเลยริมถนนไร่ม่วงบ้านฟากนาซึ่งถูกเว้นขุดล้อมไว้รอการพิสูจน์ด้านธรณีวิทยาว่าเป็นท่อนไม้กลายเป็นหินหรือไม่ หากได้รับการยืนยันแล้วพื้นที่ตรงนี้อาจกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดเลยในอนาคต